กล้องมองกลางคืนในแบรนด์ชื่อว่า ACTinBlack นะครับผมกล้องมองกลางคืนตัวนี้เป็นแบรนด์จากประเทศลักเซมเบิร์กนะครับผมสเปคของกล้องมองกลางคืนเนี่ยด้วยความที่มาจากประเทศยุโรปทำให้ไม่ได้ผ่านเรื่องของ ITAR Control ไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของตัวสเปคที่ส่งออกนอกประเทศทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยจะสามารถได้กล้องมองกลางคืนที่มีสเปคสูงที่สุดในท้องตลาดนะครับผมค่า FOM อยู่ที่ 2,200 ค่า SNR 34 ก็คือเป็นสเปคเดียวกันกับที่รบพิเศษอเมริกาหรือหน่วยรบพิเศษชั้นนำทั่วโลกใช้นั่นเอง ผลิตจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะครับผมผ่านกรรมวิธีชุบแข็งอย่างดีนะครับผมข้อดีคือมีความทนทานเป็นพิเศษ กันน้ำลึก 20 เมตร ระยะเวลาสูงสุด 2 ชั่วโมง ตัวนี้เนี่ยใช้ถ่าน 123A 1 ก้อน สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 25 ชั่วโมง ซึ่งมีอายุการใช้งานต่อเนื่องที่เยอะที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นั่นเองนะครับผม ตัวนี้มีน้ำหนักเบาแค่ 440 กรัมเท่านั้นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับผมในเซ็ตจะมีให้ตัวกล้องมองคืน มีตัวขาจับกล้องมองคืนมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีชุดของกล่องแบตนะครับผม ก็คือครบเซ็ตพร้อมใช้งาน มีเคสกันกระแทกมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับหน่วยงานที่สนใจนะครับผม ต่อมา Valor PX เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวหมวก beanie แบบพิเศษนะครับสำหรับใช้คู่กับกล้องมองกลางคืน ซึ่งตัวนี้มาจากคำแนะนำนะครับผมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับโลกนะครับผมเราก็นำมาพัฒนาสินค้าต่อเป็นหมวก beanie ของ Valor PX นะครับผมสำหรับใส่กล้องมองกลางคืนโดยเฉพาะเปิดตัวครั้งแรกที่นี่ที่เดียวด้วยเหมือนกัน
Valor PX, empower your mission.